PONIATHEPIA
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โรงแรม Hyatt Regency Koh Samui กันนะคะทุกคน ฉันละชอบการต้อนรับของที่นี่ด้วยฉันได้โยนหินด้วยแหละ
ต้องการในเรื่องของซิทรินเนี่ยจะเป็นเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยความโชคดีนะครับผม
นี่
ครอบครัวของไฮแอทก็ขอให้มีความสุขในการเข้าพักนะคะ ขอบคุณมากครับผม
ใช่แล้วค่ะทุกคนจะได้โยนหินก่อนเข้าห้องพักและนี่ก็คือต้นยางนาที่เป็นสัญลักษณ์ของโรงแรมนี้กันแหละค่ะคุณผู้ชม เดินไปห้องพัก พร้อมรถกอล์ฟ
เอ๊ะมาดูซิว่าเราเอาอะไรกลับบ้านได้ เอ๊ะทีวี JBL เนอะโทรศัพท์ เอ้ยอ่างต้องมี bath bomb แล้วปะเลื่อนได้หรือไม่เลื่อนได้ ไม่ให้ยูดู
ใครจะแช่
มีที่ปีนเขาด้วย สิปีนเขา อุ๊ย กระดึง เฮ้ยมันนุ่มนิ่มอ่ะ
Zhu Haiyang, Liang Jinsheng, B, and Zhu on the third and fourth legs for them. There's the French squad. They always carry the baton well.
เอ๊ะ นี่มันนุ่มนิ่มอ่ะ โยกเยกเอ้ยพี่นางจะหักปะวะ พี่ลองอันนี้ดิ ห้องพึ่งอะไรนะ ให้เปลี่ยนชุดก่อน ชุดที่สองจ้า ไหนนักบิน พาทัวร์ซิ
นี่ก็คือบรรยากาศภายในห้องพักของเรานะคะ มีเครื่องดื่มพร้อมน้ำป่งน้ำเปล่าแบบส่งแบบซี่นะคะ บรรยากาศภายในห้องดีมาก ฉันชอบที่นี่มากๆเลย เขาบอกเลยว่าบริการชั้นเลิศเลยจะบอกให้ที่ไฮแอทเนี่ย ใครอยากอ่านหนังสือก็มีไฟหัวเตียงให้และนี่ก็คือกระจกที่ฉันส่องแล้วสวยขึ้นเป็นกองเลยจะบอกให้ ขอพาชมห้องน้ำนะคะ โอ้สบู่เขาก็มีเตรียมไว้ให้ของดีเลยแหละ นี่ก็คือฝักบัวและก็อ่างอาบน้ำที่ชมวิวด้านนอกได้สวยงามมาก จ้าเอ๋ มาถึงโซนด้านนอกกันแล้วนะคะ บอกเลยว่าสระว่ายน้ำที่นี่เขาตาชมาก ตาชที่สุดเรสแมนแต่เลยจะบอกให้สวัสดีค่ะ และนี่ก็ขอเปิดตัวคุณแซนดี้นะคะอ่ะเฮ้ย
Staycation เหรอคะ เดินแบบ เดินแบบ <laughs> เห็นนะ เตียงเสริมมีไหม นอนนี่จ้ะเว้ยชี ประมาณ100 อันนะแว่น กระจกนี้สวย อันนี้ไหม ชุดกินข้าวก็ต้องเปลี่ยน
ไปว่ายน้ำรอหนูไม่ได้กินข้าว
อ้าวน้องไม่กินเหรอ ไปกินก่อนเดี๋ยวไม่มีแรงว่ายนะ
หนูมีแรงอยู่แล้ว
แว่นฟินิกซ์อยู่ไหน แก๊งเราต้องมีแว่นทุกคนนะ
อยู่ในกระเป๋า
แว่นว่ายน้ำ
ใช่แล้วเราไปกินข้าวก่อนดีกว่า
เออไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวมาเล่นด้วย
หิวแข้ง
ห้องอาหารที่เนี่ยบอกเลยว่าเลิศเลิศทุกที่เลิศทุกห้อง อร่อยมากเลยนะคะ ผัดไทยอร่อยมาก คาโบนาร่าก็อร่อยแซนด์วิชพิซซ่าโอ๊ยอร่อยทุกอย่างเลย อาจจะไม่ได้เห็นภาพอาหารในมือนี้เพราะว่าฉันกินจนลืมถ่ายนะมันอร่อยไง
หน้าม้าหรือบาร์โค้ด
ที่ห้ามายังอ่ะ
EP 4ลงก่อนนี้ระวังระวัง
ขึ้นนิดเลย
บอกสิว่าเราจะไปไหนกันฟีนิกซ์
ไปกินแค่แต่หนูกินแล้ว
อ้าว
กินผัดไทยเมื่อกี้นี่ กินเสร็จ
อยู่
ผัดไทยมากกว่า
ถึงเวลา ดินเนอร์กินอีกและยังไม่ทันย่อยกินอีกแล้วนะเนี่ย เมนูอาหารบอกเลยว่าเด็ดมากมีแต่เนื้อชั้นดีเลยจะบอกให้แต่ว่าไม่ได้ทายอีกแล้วเพราะว่ากินก่อนอีกแล้ว
อร่อยอ่ะ ชอบ
ในเซตนี้ก็จะมีเนื้อวากิวมีซีฟู้ดมาเต็มโต๊ะเลยแต่ว่าไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว กินลืมถ่ายตลอดเลย
บ๊ายบาย
ไป
ตามมานะน้องๆ
แล้วนี่ไปไหนต่อ
ไปบ้านไง
ตุยหนุ่ยเชีย ฟินิก กลับบ้านแล้ว
ต่อแต่ลงน้ำตรงนี้ไปเลย
ขอขอบคุณสถานที่สวยๆแบบนี้จากโรงแรม Hyatt Regency Koh Samui นะคะ อาหารดีเลิศวิวสวยเว้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง PONIATHEPIA ด้วยนะคะอ้าย